สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเคล็ดไม่ลับฉบับสโม
เคสไม่ลับฉบับสโม อีพี
อี พีหนึ่งเย
หนึ่งเย้
้ อ่าพี่นภัสเห็นเราสองคนนั่งหน้าตาดีๆอยู่แบบนี้ค่ะ
ครับผม
ใครจะรู้ว่าเราก็มีความรู้ดีด้วย
ใช่แล้วครับ เพราะวันนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำน้องๆนะครับ เรื่องการใช้ Microsoft Teams ครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักไอ้เจ้า Microsoft Teams เนี่ยเรามารู้จักพี่ๆสองคนก่อนดีกว่าว่าเป็นใครมีชื่อเสียงเรียงนามว่าอย่างไรกันบ้างครับ
อ่า อ่าเริ่มที่พี่ผักบุ้งก่อนละกันเนาะ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะ พี่ผักบุ้งนะคะ นางสาวพชรพรคงนวลก่อค่ะ นิสิตคณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาภาษาไทย ชั้นปีที่สองค่ะ
สวัสดีครับ พี่ณภัทรนะครับนันนันทพัฒน์สังขจรนิสิตคณะศึกษาศาสตร์สาขาคอมพิวเตอร์ชั้นปีที่สองเหมือนกันคร
เยั
บ
้อ่าพี่ณภัทรรู้จักเราสองคนไปแล้ว
ครับ
ถึงเวลาที่น้องๆต้องไปรู้จักกับ Microsoft Teams แล้วค่ะ
อ่าได้เวลาแล้วนะครับ เจ้า Microsoft Teams เนี่ย เดี๋ยวต่อไปนี้เราจะเรียกสั้นๆว่าเจ้า Teams นะครับ คือแอปพลิเคชันนะครับ ศูนย์กลางของมหาวิทยาลัย Naresuan ครับ ที่เราเนี่ยจะใช้เรียนออนไลน์ ส่งงานออนไลน์นะครับ แล้วก็สามารถเช็คคะแนนออนไลน์ครับ หรือสามารถดูตารางงานนะครับ ที่อาจารย์ส่งไว้ให้ได้ด้วยครับ พี่ผักบุ้ง
ค่ะพี่ณภัทรแล้วก่อนอื่นที่เราจะใช้งานมันเนี่ย เราต้องทำยังไงบ้างคะ
ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องดาวน์โหลดก่อนสิครับ พี่ผักบุ้ง
อ๋อถ้าไม่ดาวน์โหลดจะใช้งานได้ยังไงอะเนาะ
ไม่ได้ครับพี่ผักบุ้งเราต้องมีเจ้าแอปนี้ก่อนครับ
ค่ะ ในส่วนของการดาวน์โหลดนะคะพี่ณภัทรเราสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบปฏิบัติการแบบ
อ่า
iOS Android แล้วก็ Windows เลยค่ะ
ใช่แล้วครับ เราเนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับแล็ปท็อป iPad สมาร์ทโฟนเคลื่อนที่นะครับ เราสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งหมดเลย ถนัดอันไหนควักอันนั้นออกมากดดาวน์โหลดเลยครับ
อ่า แล้วว่าแต่เอ๊ะหนูดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วอะค่ะต้องทำยังไงต่อบ้างคะ
อ่า
การเข้าสู่ระบบหนูต้องสมัครอีเมลใหม่หรือเปล่า
เออ อยากจะบอกว่าเพียงแค่น้องเป็นนิสิตของมหาวิทยาลัย Naresuan ของเรานะครับ น้องไม่ต้องลงทะเบียนเข้าตัวแอปพลิเคชันเลยนะครับ พอทางมหาวิทยาลัยเนี่ยจะให้อีเมลและรหัสผ่านมาให้น้องๆแล้วครับ น้องๆก็เพียงแค่นำอีเมลและรหัสผ่านนั้นเนี่ยเข้าสู่ระบบได้เลยอ่ะและไม่ใช่แค่เจ้า Microsoft Teams นะครับที่เข้าได้ น้องๆสามารถนำอีเมลและรหัสผ่านเนี่ยเข้าได้ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของมหาวิทยาลัยเลยครับพี่ผักบุ้ง
อ่า การเข้าสู่ระบบว่าง่ายแล้ว
ใช่ครับ
รู้หรือเปล่าว่าง่ายยิ่งกว่า คือการเข้าสู่ห้องเรียนค่ะพี่ณภัทร
หุยเหรอครับพี่ผักบุ้งมันง่ายขนาดไหนล่ะครับ
อ่าวันนี้ นำมาฝากด้วยกันทั้งหมด สาม วิธีค่ะ
อ่ะวิธีแรกมีอะไรครับพี่ผักบุ้ง
วิธีแรกนะคะ น้องๆสามารถนำโค้ดที่ได้จากอาจารย์นะคะนำไปกรอกในทีม
อ่ะ
และสามารถเข้าร่วมห้องเรียนได้เลยค่ะ
อ่ะวิธีที่สองล่ะครับพี่ผักบุ้ง
วิธีที่สองง่ายยิ่งกว่า ก็คือน้องๆสามารถคลิกลิงก์นะคะ
อืม
ที่อาจารย์แชร์มาให้ แล้วน้องๆก็สามารถเข้าสู่ทีมได้เลย
อื ม มีง่ายง่ายยิ่งกว่ามีง่ายกว่านี้ไหมครับพี่ผักบุ้ง
ง่ายที่สุดก็มี
อ่ะมีง่ายที่สุดด้วย
น้องๆไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ
อ่ะนั้นเราก็หลับไปเลยเราไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องเรียนหรอครับพี่ผักบุ้ง
อย่าพึ่ง ตื่นมาเรียนก่อนนะคะไม่ต้องทำอะไรหมายถึงว่าอาจารย์จะดึงเราเข้าสู่ห้องเรียนเอง
โอเคโอเค หุยอยากจะบอกว่าวิธีเนี้ยง่ายที่สุดเพราะจากที่เรามีประสบการณ์ตอนปีหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์ก็จะดึงเราเข้าเองนะครับเพียงแค่น้องเนี่ยลงทะเบียนนะครับตอนภาคการศึกษานั้นๆอาจารย์ก็จะดึงน้องๆเนี่ยเข้าห้องเรียนเช็คง่ายๆก็เข้าตรงที่ Microsoft Teams นะครับแล้วก็อาจารย์เนี่ยจะตั้งชื่อห้องไว้เป็นรหัสของรายวิชานั้นแล้วก็ชื่อรายวิชานั้นครับพี่ผักบุ้ง
อ่า เมื่อเราเข้าสู่ห้องเรียนเสร็จแล้ว พี่ณภัทรคะ
ครับผม
แนะนำฟีเจอร์น้องๆหน่อยว่ามีอะไรบ้างในทีมเนี่ย
ได้เลยครับนั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าอ่านี่ก็คือเจ้าตัวโปรแกรม Microsoft Teams นะครับ ก็จะมีไอคอน Activity Chat Teams Meetings File และ Assignments ครับ พี่ผักบงเจ้า
ค่ะ
Activity เนี่ยก็ไว้สำหรับเรียกดูกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่อยู่ในระบบเสมือน New Feed เลยครับ ส่วนเจ้า Chat เนี่ยสามารถสนทนากับผู้ใช้งานอื่นๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นแบบเดี่ยวหรือแบบกลุ่มเลยครับพี่ผักบงเอาไว้ตามงานอาจารย์เมื่อไหร่จะให้คะแนนหนูสักทีอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ อาจารย์บอกว่าติด F ค่ะ
วายอาจารย์แรงเกินอ่ะเรามาดูอันต่อไปกันดีกว่าครับพี่ผักบุ้งเจ้า
อุ๊ย
Teams เนี่ยเป็นพื้นที่สำหรับการใช้สำหรับกลุ่มนะครับ ส่วน Meetings เนี่ยเรียกดูตารางนัดหมายและการประชุม ส่วนเจ้าไฟล์เนี่ยเรียกดูไฟล์ที่เราเก็บไว้นะครับ ส่วน Assignment เนี่ยไว้สำหรับสร้างกลุ่มแบบ Cluster นะครับ หรือว่าสามารถสร้างเป็น Assignment ตรวจสอบงานที่ส่งไปแล้วได้ด้วยครับพี่ผักบุ้ง
อ่า ซึ่งเราก็จะมี สาม ไฮไลท์สำคัญที่เราอยากจะแนะนำน้องๆ ก็คือไฟล์นะคะ
ใช่แล้วครับ
น้องๆ สามารถกลับไปย้อนดูสไลด์ หรือการสอนที่อาจารย์เพิ่มเข้ามาให้เราไว้ได้ด้วย
ใช่ครับ
อ่า และอันที่สองค่ะก็คือ assignment ก็คือเรียกง่ายๆว่าแบบฝึกหัดออนไลน์นั่นเองพี่ณภัทร
อืมใช่ครับ
และนอกจากน้องๆส่งไปแล้วนะ สามารถดูคะแนนได้ด้วย
โอ้ยรวดเร็วทันใจมากครับพี่ผักบุ้ง
ใช่เรียกได้ว่า ห้าจี เลยดีกว่าอ่า
ไวมากเลยครับ
และต่อมาค่ะ อันสุดท้ายก็คือการ meeting ก็คือการเข้าร่วมการประชุม จะเป็นยังไงนั้นมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ
อ่าครับ
อ่า ให้น้องๆสังเกตที่ปุ่มที่เขียนว่าเข้าร่วมหรือคำว่าจอยนั่นเองค่ะ
อืม
เมื่อน้องๆคลิกเข้าไปก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ
อื
อ่าสังเกตเห็นไหมคะ
ม
จะมีปุ่มปิดไมค์ปิดกล้อง
วาย
อย่าลืมปิดไมค์และปิดกล้องทุกครั้งนะคะ ก่อนเข้าสู่การประชุมพี่ณภัทร
ไม่งั้นเราจะผิดใจกับเพื่อนนะครับเพื่อนเราแบบแอบนินทาเพื่อนยีนี่หน้าลอยมากทำไมแต่งหน้าเข้ามาเรียนออนไลน์ล่ะ
อุ๊ย เออ เอิ่มพี่ณภัทรพาดพิงถึงใครหรือเปล่าคะ
เปล่าครับยกตัวอย่างเฉยๆว่าแบบดราม่าอะไรอย่างงี้
อ๋อ โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเมื่อน้องๆเข้าสู่ทีมเรียบร้อยก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะการประชุมของเรา
ครับผม อ่า
อ่า พี่ณภัทรอาจารย์สั่งว่าแบบ
ครับผม
นักนิสิตคะต้องแชร์หน้าจอเพื่อแบบว่า present งาน เราจะต้องกดปุ่มไหนคะ
อ๋อเวลาอาจารย์แบบว่านัด present งานแล้วแบบอาจจะแบบติดธุระไม่สามารถมา
ค่ะ
onsite ได้ ไม่ต้องห่วงครับ
อ่า
ดูที่ลูกศรนะครับ ชี้ขึ้นเราสามารถกด share screen นะครับ เพื่อโชว์ผลงานที่เราทำไว้นะครับ ให้อาจารย์ดูนะครับ เป็นการ present แบบออนไลน์นะครับ แบบนี้ครับพี่ผักบุ้ง
อ่า
เนี่ยเราก็จะขึ้นจอใหญ่ ๆ เลย และเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆสมาชิกในห้องอยู่ด้วย
โอ้ เรียกได้ว่า exclusive มาก ๆ เลยนะคะพี่ณภัส
ใช่ครับเปรียบเสมือนว่าประชุมจริงเลยนะครับพี่ผักบุ้ง
อ่านอกจากนี้พี่ณภัสถ้าสมมติว่าเราแอบหลับตอนที่เขาประชุมกันอยู่เนี่ย
ครับ
เราจะกลับมาเรียนย้อนหลังได้หรือเปล่าคะ
โอ้ยง่ายมากๆเลยครับพี่ผักบุ้งก็ก่อนแต่ก่อนพี่ผักบุ้งจะแอบหลับเนี่ยพี่ผักบุ้งต้องมีสตินิดนึง
ค่ะ
พอเจ้าตัวแอปพลิเคชัน Teams เนี่ยครับสามารถ Screen Recording นะครับหรือสามารถบันทึกวิดีโอหน้าจอได้ เพียงแค่เราเนี่ยกดตรงนี้นะครับพี่ผักบุ้งที่มันขึ้นว่า Screen Recording นะครับมันก็จะบันทึกหน้าจอให้เราสามารถกลับมาเรียนย้อนหลังได้
อ่า
แต่ว่าไม่แนะนำให้เปิดไว้แล้วก็หลับนะพี่ผักบุ้งอันนี้ยกตัว้อย่างไม่ดี
โอ
ไว้สำหรับแบบเจ็บไข้ได้ป่วยเฉยๆครับพี่ผักบุ้งเราเนี่ยก็ไม่อยากขาดเรียนเราสามารถแจ้งอาจารย์ได้เลยบอกว่าอาจารย์ครับเปิดออนไลน์ให้หน่อยได้ไหมครับ พอดีเราเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยจริงๆ
ค่ะ
อาจารย์ก็จะเปิดออนไลน์ให้เราก็สามารถ record นะครับมาดูย้อนหลังได้ ไม่ใช่แค่มีประโยชน์กับเราอย่างเดียวนะพี่ผักบุ้งเพราะไอ้เจ้าตัว
ค่ะ
record เนี่ยมันจะ save ไว้ให้เพื่อเราเนี่ยกลับมาดูได้ด้วยเหมือนกันครับพี่ผักบุ้ง
และในวันนี้ครบถ้วนและก็สมบูรณ์มาก ๆ นะคะกับการใช้งาน
ใช่แล้วครับ
เอ็ม เอส Team ค่ะ
ใช่ครับดีใจมากๆเลยนะครับที่มาให้ความรู้กับน้องๆในวันนี้ไม่มากก็น้อยครับพี่ผักบุ้ง
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราทั้งสองคนต้องขอเป็นตัวแทนของคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัย Naresuan ค่ะ ในการกล่าวต้อนรับน้องๆเข้าสู่สายใยศึกษาของเราค่ะ
เย้ขอแสดงความยินดีแล้วก็ยินดีต้อนรับกับน้องๆปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างเป็นทางการนะครับ เพราะสีฟ้าคือบ้านศึกษาศาสตร์คือครอบครัว
ศึกษาศาสตร์คือครอบครัวสำหรับวันนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีครับ